นะครับ เหมือนเดิม อันนี้ก็คงให้ท่านไปดูต่อนะครับ คราวนี้ มาถึงการโอนควบกิจการสุดท้าย ซึ่ง ศาลฎีกาวางหลักนะครับ วางหลักไว้ เป็นฎีกาล่าสุดเลยนะครับ ที่ผมเอามาลงไว้ให้ กรณีการโอนควบกิจการของนายจ้างเข้าด้วยกัน ตอนนี้ไม่ใช่ว่า โอนลูกจ้างไปให้ นะครับ หรือว่าเป็นการสั่งให้ลูกจ้างไปทำงานแล้ว แต่เป็นเรื่องของการ โอนให้ไปเลย หรือไปรวมกัน หรือไปควบกันแล้ว เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องติดตามที่ว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม เหมือนหลักเดิมไหม เหมือนกับโอนไปสาขาไหม เหมือนกับโอนไปเป็นบริษัทในเครือไหมนะครับ อันนี้มันโอนควบเลย โดยหลักของการโอนควบกิจการเนี่ย มันก็จะเกิดตัวนายจ้างใหม่ ลูกจ้างของ นายจ้างอีกคนหนึ่งก็จะโอนมาอยู่กับนายจ้างใหม่ เราจะทำยังไง กฎหมายเขียนไว้สั้นๆเองบอกว่านายจ้างใหม่รับสิทธิ์เดิมของลูกจ้างไปทั้งหมด นะครับ รับสิทธิ์เดิมลูกจ้างไปทั้งหมด คราวนี้ปัญหามันก็เกิดอย่างนี้ครับ มันเคยมีคดีขึ้นมาสู่ศาลฎีกาเนี่ย โดยบริษัททางฝรั่งเนี่ยเขาก็มาเช่าบริษัทในไทย ในสัญญาเช่าระบุว่าเช่าบริษัทเช่ากิจการเช่าชื่อรวมถึงเช่าพนักงานด้วย เขียนอย่างนี้จริงๆนะครับ เข้าใจว่า จะเป็นสัญญาทำก่อนร.5 ท่านเลิกทาสนะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ มีเช่าคนด้วยนะ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่บริษัทใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยเจ้าของเดิมเขาก็ไม่ทำกิจการเลยเพราะว่ารวยแล้วเลิกคนนี้ประเภทรวยแล้วเลิก บริษัทฝรั่ง <coughs> หิ้วกระเป๋ามาทำได้7 เดือน ลูกจ้างก็ไปอยู่กับเขานะรับเงินเดือนกับเขาแล้ว 4-5 เดือน วันดีคืนดี ฝรั่งก็กลับประเทศ ลูกจ้างเหล่านั้นไม่รู้จะไปเอาเงินที่ไหน ก็หันมาหาเจ้าของกิจการเดิม คดีก็มาถึงศาลฎีกา นะครับ ดูแล้วสัญญาเช่าเนี่ยมันมีการโอนกิจการไปให้บริษัทต่างประเทศที่เข้ามาเช่านะทำแล้วศาลฎีกาบอก ปัญหาก็มีอย่างเดียวท่านเองมาติดมาตรา 577 ลูกจ้างยอมไปหรือยัง ถ้าลูกจ้างยอมไปแล้วก็ต้องไปเรียกร้องเอากับนายจ้างที่เขาหนีไปนะ แต่ถ้าลูกจ้างไม่ได้ยอมไป ก็ยังต้องกลับมาเป็นลูกจ้างของนายจ้างเดิมอยู่ แต่ข้อเท็จจริงในคดีนั้นได้ความว่าไปทำงานและรับเงินเดือนจาก บริษัทนายจ้างที่ทำงานอยู่ต่างประเทศแล้ว4 เดือน ศาลฎีกาจึงบอกว่ากรณีอย่างนี้ถือว่าลูกจ้างยินยอมโอนไปเป็นลูกจ้างของบริษัทต่างประเทศแล้วตาม577เพราะคุณไปอยู่กับเขาตั้ง4 เดือนรับเงินเดือนด้วย ดังนั้นเมื่อนายจ้างใหม่หนีไป ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกอะไรเอาจากนายจ้างเก่าได้ แสดงว่าหลัก577นี่ศักดิ์สิทธิ์นะ คราวนี้ปัญหาที่มันเถียงกันเนี่ยมี2ตัว ท่านลองดูให้ดีนะ นายจ้างใหม่เขาบอกว่าที่ให้เขารับสิทธิ์เดิมไปทั้งหมดเนี่ย หมายความว่าเขาต้องสมัครใจ ที่จะรับ เขาถึงจะรับสิทธิ์เดิมทั้งหมด ถ้าเขาไม่สมัครใจจะรับใครแสดงว่าเขาไม่รับเลย แล้วก็ไม่มีสิทธิ์เดิมติดตัวเขาไปเลย สู้กันอย่างนั้นนะ ส่วนฝ่ายลูกจ้างสู้คดีว่าการโอนตามมาตรา 13 เนี่ยการโอนควบกิจการเนี่ย ลูกจ้างต้องรับเขาไปในทันที ปฏิเสธไม่ได้ สู้กันอย่างนี้นะเขาสู้กันไว้แค่นี้เอง ปัญหาก็มาถึงศาลฎีกา ศาลฎีกาจะวางหลักยังไงเรื่องการโอนควบกิจการเนี่ย ศาลฎีกาก็วางหลักอย่างนี้ครับ เอามาตั้งก่อนการโอนควบกิจการเนี่ย มันจะมีนายจ้างเก่ากับนายจ้างใหม่ ถ้ามีการโอนควบกิจการเข้าไปแล้วเกิดบริษัทใหม่ บริษัทใหม่กฎหมายเขียนชัดว่าจะเป็นบริษัทที่3แยกออกมาต่างหากเลยแล้วมีนายจ้างใหม่บริหาร เมื่อมีนายจ้างใหม่บริหารแล้วลูกจ้างของบริษัทเก่าๆล่ะที่มารวมกันนี่จะทำยังไง คำนึงถึงนายจ้างก่อน 1นายจ้างมีสิทธิ์ปฏิเสธที่จะไม่รับลูกจ้างเก่าเหล่านั้นมาเป็นลูกจ้างได้ไหม ศาลฎีกาวางหลักชัดเจนเลยว่า ลูกจ้างนั้นน่ะต้องโอนไปเป็นลูกจ้างของนายจ้างใหม่ทันที โดยอัตโนมัติ นายจ้างใหม่ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ นะครับ พอคิดไว้ได้แค่นี้เนี่ยคดีนี้ยังออกไม่ได้เหมือนกับคดีเลิกจ้างเมียน้อยเมื่อกี้นี้ นะครับ ภาษาไทยนี่แปลกนะมีสองคนบอกเมียน้อย ไม่น้อยนะ ใช่ไหม คราวนี้ดู ส่วนนายจ้างนะเท่ากับไปปิดปากเลย ถ้าโอนควบเมื่อไหร่ ลูกจ้างต้องโอนไปเป็นของนายจ้างใหม่โดยอัตโนมัติทันที คราวนี้เราก็มาคิดถึงผลเสียตรงนี้ว่า แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะคือเวลาตัดสินคดีนี่มันจะต้องวางโครงด้วยนะ แล้วถ้าปัญหาอย่างนี้มันเกิดอย่างนี้ล่ะคดีแรงงานไม่ใช่ตัดสินไปเป็นเรื่องๆหมดไปนะไอ้นี่ฆ่าเอาไปประหารชีวิตเหมือนกับคดีทั่วๆไปจบแล้วตายก็ตายเป็นคนๆไม่ใช่ แต่คดีแรงงานต้องดูด้วยถ้าเราวางหลักไปอย่างนี้เนี่ย มันจะมีปัญหากระทบมาไหมถ้ามีคดีหลังเข้ามานะครับ เพราะว่าอย่างที่ท่านอาจารย์เกษมสรรว่าแหละพวกคนเก่งแต่ไม่ใช่คนดีมันเยอะพอมันฟังปั๊บมันบอกมีพี่มีทางออกอีก3ทาง นะครับปัญหาทุกทางมีทางแก้นะพี่แต่ทางแก้ทุกทางล้วนมีปัญหานะพี่ เห็นไหม วันนี้เราถึงต้องมาสัมมนากันไงว่าจะเอายังไง ท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านกฎหมายแรงงาน หรือว่า จะเป็นที่ปรึกษาสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะ ถ้าท่านมาอบรมอย่างนี้ถ้าท่านตั้งใจมาทุกอาทิตย์แล้วก็ท่านฟังให้ดีๆนะ ท่านจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วปรึกษาได้แต่ถ้าที่ปรึกษาแล้วเนี่ยไม่เชี่ยวชาญนะ เอาผมยกตัวอย่างสมัยหนึ่งเนี่ยรัฐบาลไปซื้อวัวต่างประเทศมา เป็นวัวพ่อพันธุ์ ปรากฏว่าเอามาเลี้ยงในเมืองไทยตั้งนานที่เขาจูงไปคืนที่ศาลากลางอ่ะ แม่พันธุ์ไม่เกิดลูกเลย สอบถามไปต่างประเทศว่าวัวพันธุ์ไหนเนี่ยเอามาเลี้ยงตั้งนานไม่เกิดลูกเลยต่างประเทศเขาถามกลับมาว่าคุณไปสั่งวัวผู้เชี่ยวชาญหรือวัวที่ปรึกษา เข้าใจว่าวัวที่คุณเอามาเป็นที่ปรึกษานะครับมันไม่เชี่ยวชาญหรอก เอาไปเปลี่ยนเถอะนะฮะ สองตัวจึงไม่เหมือนกันด้วยประการฉนี้นะครับ ท่านเลือกเอาท่านจะเป็นแบบไหนนะครับ อ้าวคราวนี้มาดู กฎหมายบอกว่าต้องรับโอนไปโดยทันทีแล้วก็อัตโนมัติ คิดได้อาทิตย์แรกอาทิตย์ที่สองมาคิดใหม่บอกเอ๊ะ แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะผมเกิดหัวดี ผมทำกิจการรวยแล้วนะฮะท่านเป็นลูกจ้างผมนะครับขออนุญาต ท่านเป็นลูกจ้างผมผมเป็นนายจ้างรวยแล้วผมคิดจะเลิกกิจการแต่ไม่อยากจ่ายค่าชดเชยไม่อยากจ่ายสินจ้างในการบอกกล่าวล่วงหน้าอะไรทุกชนิดนะทำไงดีเอามาตรา13นี่แหละมาใช้ ไปตั้งบริษัทใหม่เลยคือบริษัทรอเจ๊งจำกัด เอาแล้วสิเกิดหัวดีแล้วไปตั้งใครล่ะครับเอาพนักงานขับรถผมนี่แหละเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่เลย เยอะนะครับ ผมเคยว่าคดีอาญาอยู่เรื่องหนึ่ง คนขับรถผู้จัดการเนี่ยเป็นผู้จัดการ แล้วก็ออกเช็คไป20 ล้านแล้วไม่ได้จ่าย หลังจากขับรถผู้จัดการออกไปแล้วก็กลับไปทำนา วันดีคืนดีตำรวจเขาก็ไปจับมาบอกว่าออกเช็ค20 ล้านไม่จ่ายคุณเป็นกรรมการผู้จัดการเนี่ยขึ้นศาลมาแรกผมงงเลยนะเขาบอกผมไม่รู้เรื่องนะครับ ผม ขับรถให้ผู้จัดการเขาเนี่ยบอกอะไรเราก็เนี่ยหนังสือรับรองว่าคุณเป็นผู้จัดการเนี่ย นะครับปรากฏว่าเจ้าของจริงไม่ใช่ผู้จัดการเลยคนขับรถเป็นผู้จัดการหมดจะเซ็นเช็คเซ็นอะไรเนี่ยคนขับรถเซ็นหมด นะครับเขาก็เลยไปจับมานะครับอันนี้ต้องดูด้วยเพราะนี้บริษัทรอเจ๊งจำกัดผมตั้งไว้แล้ว เอาคนขับรถผมนั่นแหละไปเป็นผู้จัดการว่าแล้วผมก็ยกกิจการโอนควบของผมเนี่ยไปรวมกับบริษัทรอเจ๊งเพื่อให้สมชื่อ เอาเลยนะ แล้วเราวางหลักไว้ตัวเดียวเราบอกว่านายจ้างใหม่ต้องรับลูกจ้างไปทันทีอัตโนมัติ ตายสนิทเลย พวกท่านตายสนิทเลยเพราะไปโดยอัตโนมัติพ้นมือผมไปแล้วไปเจ๊งกันที่นั่นสมใจนึกบางลำพูเลย คนขับรถผมไม่มีอะไรจ่ายให้ท่านแน่เพราะเป็นบริษัทรอเจ๊งเพื่อจะเลิกกิจการอยู่แล้ว พอมาคิดอย่างนี้ได้ก็นึกถึงมาตรา577เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้เป็นจุด กฎหมายบกพร่องนี่นะครับหมายถึงถ้าเราใช้กฎหมายทางเดียวมาตรา13ต้องเอา577มาช่วยสิ ก็คืออะไรก็คือว่าแต่ให้สิทธิ์ลูกจ้างว่าจะยอมไปหรือไม่ก็ได้ อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย แสดงว่าเราได้หลักในเรื่องของการโอนควบกิจการมาว่า 1. ถ้าลูกจ้างประสงค์จะไปนายจ้างต้องรับไปทันทีโดยอัตโนมัติ 2. ถ้าลูกจ้างนะครับไม่ยินยอมจะไป ก็เป็นสิทธิ์ลูกจ้าง ลูกจ้างจะไม่โอนไปเป็นของ นายจ้างใหม่ แต่ยังคงเป็นลูกจ้างของนายจ้างเดิมอยู่ นี่คือหลักของการโอนควบกิจการ จึงนำหลักของการโอนทันทีโดยอัตโนมัติบวกด้วยความยินยอมของลูกจ้าง มาเป็นหลักในมาตรา 13 คราวนี้ท่านมาดูคำพิพากษาฎีกา คำพิพากษาฎีกานะครับที่ผมให้มา มีคำพิพากษาฎีกาในหน้าที่6นะครับ 1766-1771/2544 ไอ้ที่มันขีดเยอะๆเนี่ยเพราะโจทย์หลายคนเอาสำนวนมาพ่วงกัน การเลิกจ้างหมายความว่าการไม่ให้ลูกจ้างทำงานต่อไป ไม่ว่าสิ้นสุดสัญญาจ้างหรือเหตุอื่นใด นะครับแล้วก็อธิบายว่าเนี่ยลักษณะการเลิกจ้างต้องเป็นอย่างเนี้ยไม่ให้ทำงาน ไม่จ่ายค่าจ้าง แล้วต้องมีสาเหตุนะฮะเนื่องมาจากสิ้นสุดสัญญาจ้างหรือเหตุอื่นใดก็ตามอย่างนี้เป็นการเลิกจ้างหมด บริษัทนายจ้างหยุดกิจการตั้งแต่1 มีนา 43เป็นเหตุให้โจทก์ไม่ได้ทำงานกับนายจ้าง แม้บริษัทนายจ้างจะโอนโจทก์ไปทำงานกับบริษัทบซึ่งเป็นบุคคลภายนอก ก็ต้องให้โจทก์ยินยอมพร้อมใจด้วยตาม577วรรคหนึ่ง เมื่อโจทก์ไม่ยินยอมพร้อมใจต้องถือว่าบริษัทนายจ้างไม่ให้โจทก์ทำงานตลอดไปจึงเป็นการเลิกจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยเห็นไหมครับ บริษัทนี้ไม่มีงานทำและเที่ยวโอนลูกจ้างไปเป็น ลูกจ้างของบริษัทหรือนายจ้างอื่นเนี่ย ต้องติดหลักที่ว่าลูกจ้างต้องยอมตาม577ยังโอนไม่ได้ ฎีกาต่อมานะครับตัดสินคือ 7242-7254/2545 อันนี้วางหลักสุดท้ายเลยที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ย นะครับ จำเลยที่2ตั้งขึ้นจากการควบรวมกิจการของจำเลยที่1สรุปแล้วก็คือเกิดบริษัทใหม่ขึ้นมานั่นเอง นะครับ ความรับผิดนะทั้งหลายนะครับสิทธิหน้าที่เนี่ย มันก็จะไปรวมอยู่ที่บริษัทใหม่ทั้งสิ้น ซึ่งต้องรับโอนทั้งสิทธิหน้าที่จากบริษัทเดิมไป นะครับสรุปง่ายๆว่าอย่างนี้ นั่นในส่วนของกิจการที่นายจ้างเขารวมกัน หนี้สินอะไรต่างๆก็ต้องไปรวมควบรวมกันซึ่งตรงนี้จะมีรายละเอียดนะครับในการควบรวมหลายเรื่องเช่นว่าจะต้องให้เจ้าหนี้เขายินยอมทั้งสองบริษัทก่อนเขาจะรวมกันได้ไหม ผู้ถือหุ้นต้องยอมที่จะรวมกันไหมอย่างไรอันนั้นเป็นรายละเอียดในกฎหมายแพ่งนะครับไม่พูดถึง แต่สรุปแล้วว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยเขาไปควบรวมกันแล้วเกิดบริษัทใหม่ บริษัทใหม่ต้องรับสิทธิหน้าที่ของบริษัทเดิมไปรวมไว้ทั้งหมดนั่นเป็นหน้าที่ของนายจ้างเอง คราวนี้นะครับคราวนี้ ตัวลูกจ้างล่ะ จะทำยังไง ส่วนตัวลูกจ้างนั้นนะครับ ลูกจ้างของจำเลยที่1ต้องโอนไปเป็นลูกจ้างจำเลยที่2ทันทีโดยอัตโนมัติ นี่คือศาลฎีกาวางหลักตัวนี้ที่ผมบอกนะครับโอนไปทันทีเลยนายจ้างไม่มีสิทธิปฏิเสธ เว้นแต่ลูกจ้างผู้นั้นจะแสดงความประสงค์ชัดแจ้งว่าไม่ยินยอม เห็นไหมครับเอาหลัก577มาขัดไว้อีก แล้วการที่จำเลยที่1ไปกำหนดเงื่อนไขต่างๆนะครับซึ่งมันไม่ชอบด้วยกฎหมายคุ้มครองแรงงานขัดต่อความสงบ มันก็ไม่มีผลบังคับในตัวท้าย เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าการโอนควบกิจการของนายจ้าง เมื่อโอนควบแล้ว นายจ้างต้องรับ ลูกจ้างเดิมไปทั้งหมดโดยอัตโนมัติ ใช้คำนี้นะครับ แต่ก็ให้สิทธิ์ลูกจ้างที่จะปฏิเสธไม่ไปกับนายจ้างใหม่ก็ได้ แล้วกรณีอย่างนี้ต้องถือว่ายังเป็นลูกจ้างของ นายจ้างเดิม ถ้านายจ้างเดิมไม่จ้างต่อไป และไม่จ่ายค่าจ้างให้ ต้องถือว่านายจ้างเดิมเลิกจ้าง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือหลักของการโอนควบกิจการสรุปแล้วนะครับหลักในการเป็นนายจ้างลูกจ้างที่สำคัญในวันนี้ก็คือ เป็นสัญญาสองฝ่ายที่ต่างฝ่ายต่างตอบแทนกันโดยนายจ้างรับเข้าทำงานและจ่ายค่าจ้างให้ ส่วนลูกจ้างรับทำงานให้ นะครับ โดยรับค่าจ้าง แค่นี้ยังเป็นจุดแบ่งที่มองเห็นไม่ชัด ถ้าจะให้ชัดเจนต้องย้อนกลับไปดูในเรื่องของอำนาจบังคับบัญชา นะครับจะทำให้เห็นชัดเจนเลยว่า อำนาจบังคับบัญชาเป็นตัวเชื่อม ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง และอำนาจบังคับบัญชาอยู่ที่ไหนอยู่ที่มาตรา583นะครับ อันนี้583นะครับ เห็นไหมขนาดคอมพิวเตอร์ยังรวนได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแก้เป็น583แล้วแสดงว่าความจำมันยังดีอยู่ มันกลับมาเป็น582เมื่อคืนอุตส่าห์นั่งแก้แล้วนะครับ กลับมาเป็น582จริงๆต้อง583นะเพราะเป็นเหตุยกเว้นไม่จ่ายค่าล่วงเวลา เห็นไหมครับคอมพิวเตอร์มันก็ยังสามารถรวนได้อะไรอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดนะ คนเราสมัยรักกันใหม่ๆเอารูปมาดูเมื่อไหร่นะเธอจะออกมาจากรูปมาหาฉัน พออยู่ไปนานๆเมื่อไหร่เธอจะกลับเข้าไปในรูปสักทีจะเอาไปตั้ง ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะครับคงถึงเวลาตอนนี้ท่านจะได้มีเวลาพักสักพักหนึ่งเพื่อจะได้รวบรวม นะครับสมาธิมาฟังท่านอาจารย์คนต่อไป ผมขอสรุปว่า ในเรื่องของแรงงานทั้งหมดที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้ ต้องเริ่มจุดที่ความเป็นนายจ้างลูกจ้างก่อนหาให้ได้ เมื่อเป็นนายจ้างลูกจ้างแล้วถึงจะพิจารณาต่อไปได้ว่ามีสิทธิ์ตามสัญญาจ้างแรงงานและกฎหมายแรงงานที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้หรือไม่ หากตัดเสียตั้งแต่แรกเลยว่าไม่ใช่จ้างแรงงานแต่เป็นจ้างทำของ ไม่อาจนำกฎหมายที่เราคุยกันทั้งหมดและสัมมนาทั้งหมดนี้ไปใช้แก่จ้างทำของได้นะครับสำหรับวันนี้ขอจบคำบรรยายเท่านี้แล้วคงจะพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของเวลาทำงานปกติวันหยุดวันลา เวลาพักนะครับ อยากรู้เรื่องต่อก็ต้องเปิดหน้า2ฟังเอานะครับวันนี้ขออนุญาตครับ